ลูกค้าแฉร้านดังบรรทัดทองผู้ชมยกมือจะตบไกด์หาว่าขายคิวค่ะทั้งที่ไกด์คนนี้นะคะรอตั้งนานคุณผู้ชม กลายเป็นดราม่าในวงการสายกินทันทีค่ะ เมื่อร้านดังย่านบรรทัดทองคุณผู้ชมที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว รวมทั้งเหล่าสายกินที่อยากจะไปลองตามรีวิวดูสักครั้งนะคะแต่ว่าลูกค้าบางเคสเนี่ยกลับเจอเรื่องราวที่มันไม่ค่อยจะประทับใจคุณผู้ชมชวนให้ตกใจไม่น้อย โดยเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2517 นะคะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้โพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค เขาเปิดเผยค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นไกด์นะคะได้พานักท่องเที่ยวเนี่ยไปทานอาหารร้านชื่อดังเลยย่านบรรทัดทอง แต่ว่ากลับเกิดปัญหาขึ้น แม้ว่าเขาเนี่ยจะรับคิวมาแล้วก็ตาม แต่ว่าก็โดนกล่าวหาว่ามารับคิวเพื่อที่จะไปขายคิวให้กับคนอื่นทั้งที่ไกด์คนนี้นะเขาบอกว่าเขาเนี่ยมากับลูกค้าเพื่อที่จะมานั่งรอกันเป็นชั่วโมงแล้ว ตัดสินใจต้องไม่กินค่ะ และเมื่อลูกค้าเนี่ยไปบ่นกับเจ้าของร้านกลับโดนร้านนะคะด่ากลับพร้อมขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายแล้วก็เรียกตำรวจลากตัวไปค่ะ โดยโพสต์ดังกล่าวค่ะเป็นไวรัลในโซเชียลผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันนะคะในโพสต์เนี่ยเขาเล่าค่ะเขาบอกว่าวันดังกล่าวเนี่ยค่ะไกด์คนนี้เนี่ยเขาพาลูกค้าไปกินร้านอาหารชื่อดังที่บรรทัดทอง พอไปถึงบรรทัดทองลูกค้าเนี่ยก็ไปเดินเล่นกัน ตัวไกด์เนี่ยก็เลยไปเอาคิวที่ร้านตอนประมาณ6:30 นซึ่งร้านเนี่ยแจ้งว่าลูกค้าต้องเป็นคนมาเอาคิวเอง ทางไกด์เขาเลยอธิบายว่าเขาเนี่ยเป็นไกด์และลูกค้าของเขาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวไปเดินเล่นกันอยู่เขาเลยขอรับคิวไว้เอง แต่ว่าร้านเนี่ยก็ยังไม่ยอม เขาก็เลยบอกร้านไปว่าอย่างนั้นเนี่ยจะนั่งกินกับลูกค้าด้วยแล้วกัน ร้านเนี่ยก็เลยให้คิวค่ะ ซึ่งพอถึงเวลาประมาณ6:50นะคะลูกค้าทั้ง 5 คนของตนเนี่ยก็มาที่ร้านแล้วก็มานั่งรอตรงเก้าอี้ แล้วก็ได้เรียกคิวอีกทีตอนประมาณ สองทุ่ม 10 นาทีซึ่งไกด์กับลูกค้าเนี่ยก็เข้าไปในร้านกันนะคะนั่งกัน 6 คนผู้ชมพอนั่งได้ 5 นาที ลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยก็เกิดอยากจะกินขนมปังร้านหนึ่งนมวัวขึ้นมา ซึ่งมันก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะไกด์ก็เลยต้องไปซื้อให้ ซึ่งไกด์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยสั่งอาหารเสร็จแล้วก็เหลือแต่แค่รออาหารเขาก็เลยลุกไปค่ะ ซึ่งระหว่างที่ไกด์เขาออกไปซื้อเนี่ยคุณผู้ชม ลูกค้าเนี่ยก็ส่งข้อความมาหานะคะบอกว่าร้านเนี่ยไม่ให้กินแล้วแล้วก็ให้ออกไปซะ ร้านพูดว่าไกด์เนี่ยมาเอาคิวแล้วก็ขายให้กับลูกค้า ซึ่งทางไกด์ก็บอกว่าเขาได้แจ้งไปแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยมานั่งกับลูกค้าตรงนี้ชั่วโมงกว่าแล้ว ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็เปิดกล้องดูเลยก็ได้ ถ้าในกล้องไม่เห็นพวกตนมานั่งรอจริงๆเนี่ยตนก็ยินดีจะไม่กินแล้วก็เดินออกจากร้านเลยค่ะ แต่ว่าพอพูดไปอย่างนั้นนะทางร้านเนี่ยก็อ้างว่าคนเปิดกล้องไม่อยู่ ยังไงเนี่ยก็จะให้ออกไปให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะก็จะเรียกตำรวจเนี่ยมาลากตัวไกด์คนนี้กับลูกค้าออกไป ซึ่งทีนี้ค่ะลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะก็เลยไปพูดกับเจ้าของร้านซึ่งเป็นอาม่านะคะเป็นคนแก่ๆพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าฉันเนี่ยมารอตรงนี้เป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะอาม่าเนี่ยก็น่าจะฟังไม่ออกแล้วก็ตะโกนว่าอีหานี่เดี๋ยวตบแม่งเลยไม่ออกเดี๋ยวเรียกตำรวจมาลากตัวออกไปค่ะ แล้วก็ยกมือทำท่าจะตบลูกค้าของไกด์ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็จบด้วยการที่ลูกค้าเนี่ยก็ไม่อยากกินแล้วแล้วก็กลับเลยตนเนี่ยก็เลยจะฝากเรื่องนี้นะถึงไกด์คนไหนที่จะพาลูกค้าไปร้านนี้ ในมุมมองของเขาเนี่ยคิดว่าร้านเนี่ยไม่ควรจะทำแบบนี้ แล้วก็ยืนยันว่าเราเนี่ยนั่งรอจริงๆเป็นชั่วโมงแล้วด้วย ซึ่งจะเปิดกล้องดูก็ได้แต่ว่าร้านเนี่ยไม่เปิดแถมยังจะมาทำร้ายลูกค้าของตนแล้วก็ขู่จะแจ้งตำรวจอีกด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากเรื่องราวนี้ได้ถูกโพสต์ออกไปคุณผู้ชมปรากฏว่ากลายเป็นดราม่าโซเชียลเนี่ยให้ความสนใจกันอย่างมาก แล้วก็แชร์กันไปหลายพันครั้งค่ะ โดยมีผู้ที่มาแสดงความเห็นกันหลายมุมมองนะ อย่างเช่นว่าสำหรับผมเนี่ยต่อให้ร้านดังแล้วก็อร่อยแค่ไหน แต่ว่าต้องรอคิวนานเกินเนี่ยผมก็ไม่รอหรอกครับ บางคนก็มาแชร์ประสบการณ์บอกว่าเชื่อเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าแย่ตั้งแต่คนแจกคิวแล้ว คนแจกคิวเนี่ยก็ชอบเหยียดลูกค้า ผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งแจกคิวเนี่ยหน้าบูดเหมือนโดนบังคับมานั่ง พูดจาก็ไร้มารยาท โชคดีที่ขายต่างชาติได้ เล่นตัวอย่างกับมาขอกิน สภาพร้านนั้นสกปรกทิ้งน้ำเน่าเสียลงคลองสาธารณะ ขายของบนฟุตบาทด้วยค่ะ บางคนก็บอกว่าร้านนี้เนี่ยมันอร่อยกว่าร้านอื่นยังไงหรอ แถมขายของเบียดพื้นที่สาธารณะแบบนี้ไม่ควรสนับสนุนเลย บางคนก็บอกว่ามีใครถ่ายคลิปไว้ไหมมีหลักฐานแจ้งความได้นะคะ เขาขู่จะตบเนี่ยคือทำร้ายร่างกายเลยนะ ขณะที่ตอนนี้นะความเคลื่อนไหวของร้านดังกล่าวมีการโพสต์ภาพคุณผู้ชมเป็นภาพที่ถ่ายคู่กับดาราดังนะที่มากินอาหารที่ร้าน แต่ไม่ได้มีการชี้แจงประเด็นดราม่าที่ว่าโดนลูกค้ากล่าวหาว่าทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมแต่อย่างใด จนตอนนี้เนี่ยมีชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ถึงร้านดังกล่าวเป็นจำนวนมากค่ะ